มองให้ดี มองหากล่องรับชิ้นส่วนจากคาราบาว คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็เป็นได้ เพียงมองหากล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ จับล้านครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด พุธที่ สิบ กันยายนนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ เห็นคาราบาวเนี่ยเขาสนับสนุนคนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพน้ำแข็งคิดว่าน้ำแข็งก็อยากเป็นเชฟกับเขาบ้างเผื่อจะได้มีอีกอาชีพหนึ่ง
อืมก็เรื่องของคุณเถอะตามสบายแล้วกันผมน่ะนะขอเป็นคนในใจของน้องสาวบาวแดงก็พอแล้วจุ๊บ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 
หมกมุ่นแต่เรื่องผู้หญิงมีแต่เสียกับเสียแต่ถ้าเกิดว่าหมกมุ่นเรื่องส่งฝาได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์ทุกวันได้ลุ้นทองล้านทุกเดือนดีกว่าตั้งเยอะและผู้โชคดีจากคาราบาวมีทุกภาคเลยนะคะ
ครับคาราบาวเขาแจกมอไซค์ทุกวันสามร้อยวันสามร้อยคันแจกล้านทุกเดือนอีกสิบรางวัลรวมมูลค่ากว่า
ยี่สิบหกล้านบา
ยี่สิบหกล้านบา ท
ท คาราบาวแดงเนี่ยราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือว่าคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
แล้ววันนี้นะครับมอไซค์สุดเท่ลาย Limited Edition คันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด จะเป็นของใครเราไปลุ้นกันเลย โอ้โห ทีมงานโหยสูงๆหน่อยได้ผู้โชคดีแล้วครับผู้โชคดีก็คือคุณวิทยาล่องศาลาจากจังหวัดชัยภูมิ
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด